เอาแหละนะครับ เราก็กลับมาในเกมอันแสนรักของเรานะครับนะ ไม่ใช่แสนรักของทุกคนนะครับนะ แต่เป็นของผม ตอนนี้นะครับ ผมสามารถพูดได้แล้ว โดยที่ทุกคนเนี่ยไม่ต้องเห็นเทคอีกต่อไป ตอนนี้นะครับนะ เราจะมาเล่นเจ้าเป็นตัวของ J Panther เป็นรถถังเยอรมนี คือไม่ต้องอธิบายก็ได้ คือเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วใช่ไหม ไอ้เขาที่หมายถึงเนี่ย หมายถึงพวกคุณนะครับ เอาแหละ เรากดเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ทำให้พวกคุณนั้นเสียเวลา พวกคุณอาจจะต้องการความบันเทิงที่กดเข้ามาในคลิปนี้ก็ได้ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในสนามรบเป็นที่เรียบร้อย เรามาอยู่ในเขตแดนทางทะเล น่าจะอยู่ใกล้ทะเล อันนี้ไม่ค่อยอ่านชื่อแมปนะ แต่ก็มาอ่านมาอ่านชื่อตอนตอนที่อัดเนี่ยแหละ
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
ใช่เลยเพื่อน ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว ชนกันอีก โอเค เราค่อยๆไปนะครับนะ
ค่อยๆไปนะครับนะเราไม่ต้องรีบมากก็ได้ ไม่ต้องรีบนะครับ อย่าไปชนใครก็พอ เอาแหละเราก็ค่อยๆไปเลย ค่อยๆไต่ขึ้นเขาไป เดี๋ยวเราจะไปซุ่มยิงคนกันบนนี้นะครับนะเอาจริงก็ไม่รู้หรอก แต่ผมเดินตามเพื่อน
อ๋อ ผมไม่รู้จุด เราจะหยุดกระทันหันแบบนี้เกือบชน ผมจะกลายเป็นชนขายแตงกวาดองหรือเปล่าเนี่ย ข้างล่างนะครับ เราขึ้นมายิงเขาจากบนนี้ ยิงไม่โดน เออ นี่ไง โดนยิงเข้าเต็มเต็ม ยิงโดนละ สบายใจแล้วคืนนี้ สบายใจเพราะแค่ยิงนัดเดียวเนี่ยนะ เออเออ ระวังไว้ก่อน อ่าเขายิงมาแล้ว เราก็ต้องยิงสวนดิครับ รออะไร นี่
เข้าเป้าแล้ว ข้าศึกถูกยิง
นี่ยิงไปเลยครับ เรายืนแคมป์อยู่บนนี้แหละครับ ไม่น่าเกลียดหรอกครับ หมายถึงหมายถึงเรานะ
เข้าเป้าแล้ว
ศัตรูคงไม่ใช่ ก็ค่อยเดินถอยเดินถอยอยู่แบบนี้แหละ ดีที่สุด
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
เหลือเลือดอยู่สามเหลือไว้ทำไม เออ อ่า ยิงแล้วถอยยิงแล้วถอย อุ๊ย เอ้ย ไม่โดน ไม่โดน เมื่อกี้ ผ่านผ่านผ่าน อ้าวยิงมาแล้วแบบนี้ก็สวยเลย อือฮะยิงไม่โดน เอาแหละเรายิงอ่า ยิงมาแบบนี้ก็สวยเลยสิครับ ตาก่อน
ข้าศึกถูกทำลาย
เอาแหละนะครับเราก็เข้ามาตรงหลังศัตรูแล้วนะครับนะ เราก็ได้เวลามาละ
เรายิงเขาเต็มเต็ม
เอาแหละใครหน้าไหนก็เข้ามาเลยครับผมไม่กลัว
ตีนตะขาบถูกยิง ก็ไม่รู้ กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
อ้าวยิงมาสิครับคุณยิงผมไม่เข้าหรอก
กระสุนเด้งออก
อ่าเป็นไงล่ะยิงไม่เข้าใช่ไหม
ข้าศึกถูกยิง
ยิงไม่เข้าละสิยิงไม่เข้ายิงไม่เข้ายิงไม่เข้า เอ้ยยิงเข้า เอาหันตูดมาแบบนี้ก็สวยดีครับ
รถถังข้าศึก
เขายิงเราไม่เข้าเลยเรียบร้อย หันกัน โอ้ยเพื่อนบาง ดูดิโอ้ย
ข้าศึกถูกยิง
โอเคตอนนี้คือเรายิงเจ้าตีนตะขาบของเขาไปละ เอายิงมาทำไมครับยิงสวนนี่ครับ เขาตายแน่เรียบร้อยเราก็ชนะไปในราวนี้ แต่แน่นอนเราจะไม่จบเหมือนกับคลิปอื่นคลิปอื่นอ่ะมันแค่หนึ่งตาใช่ไหมครับ แต่คลิปเนี้ยผมอยากทำให้ได้สิบนาทีเพราะฉะนั้นเราจะลุยไปเลยสาม สามตาโอเค ไปกันครับลุย ลุยกันต่อนะครับไม่มีอะไรต้องเครียด รถถัง J Panther ของเราเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ เอาละ ด่านนี้ไม่ค่อยมีสิ่งกีดขวางมากนะส่วนมากก็จะเป็นโล่งๆเพราะฉะนั้นมันจะยากสำหรับผมนิดหน่อยเพราะรถถังผมประเภทประเภทอะไรอะ เอ่อมันน่าจะเป็นประเภทจู่โจมนะก็คือซุ่มยิงอะ มา เราดูให้ดีนะครับ ว่ามันมีใครหรือเปล่ามีใครเดินมาแล้วก็ยิงให้กระจุย อืม เออดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใครเลยนะเอาจริงอะไรไง ล่วงมันล่วงแสดงยิงไปก่อนก็แล้วกัน ยิงไปก่อนเผื่อมันอาจจะโดนก็ได้ถึงแม้เราจะมองไม่เห็นก็เถอะ อืมเขาอยู่ไหนอ๋อ อืมโดนนี่แม่นแม่นไหมแม่นไหมแม่นแหละ เออมีมาเพิ่ม อืม
เรายิงเขาเต็มเต็ม
ยิงไปยิงไป โดน เอาเขาเห็นแล้วแล้ว เออ เขาจะพยายามยิงผมแต่เขาเอออืมเนียนเลยนะเรา นี่ไงยิงมาสิ เนียนเลยนะเรียน นี่เราจะเนียนเออ โดนอะไร โดน
เสียหายแล้ว
เขายิงผมไม่ได้กรอบผมน่าจะหนาอยู่
ยิงไม่เข้า
อ่าฮะยิงไม่เข้าเขาก็ยิงไม่โดน มองดีๆ เขาต้องยิงมาอีกแน่แหละผมเชื่อว่าเขาจะตีแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพัง หรือว่าเราจะไปยิงฝั่งนู้นเพราะเพื่อนไปแล้ว ฝั่งนู้นกันดีกว่า
ข้าศึกถูกยิง
อ๋อใช่เขามองไม่เห็นผมเขาเลยไม่ยิงนี่เอง งั้นเราก็ไปฝั่งนู้นกันก่อน ฝั่งนู้นก็ไปละแล้วก็ยิงฝั่งนี้รถติดไฟรถติดไฟ very hot อ๋อเห็นแล้วช่องว่าง อันน้อยหนึ่ง นี่ไง
โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
ยิงไปก่อนเหมือนจะยิงไม่โดนนะเห็นกำแพงอยู่ตรงนู้น นี่ไงโดน โดนปะไม่โดน ถ้าโดนก็ไอ้นี่แล้วพังแล้ว เราต้องเข้าใกล้แล้วเพราะว่าตอนเนี้ยคือฝั่งเขาค่อนข้างเสียเปรียบ เราก็ได้เวลาเข้าใกล้ อืม อืม
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
โอ้ย เขาก็โดนแลกเปลี่ยนกัน ตามอัธยาศัย นี่ อ้าวยิงไม่โดน อ่ะเรียบร้อย ไงไงขับมาเร็วจังอะ ขับมาเร็วอะชนอะไรเปล่าน่ะ เรียบร้อย จบ ไปครับตาสุดท้ายละ ผมอยากทำคลิปทุกวันให้มันแบบมีผู้ subscriber ขึ้นมาหน่อยเพราะฉะนั้นคุณสามารถสนับสนุนผมได้เห็นอันนี้ไหมครับเนี่ยที่มันขึ้นลงมาเนี่ย นั่นแหละครับกดซะ อื ม ตอนนี้ทั้งฝั่งเราฝั่งเขาเนี่ยแค่หน้าโปรไฟล์ก็ดูออกแล้วว่าน่าจะ เสมอ ไม่ใช่เสมอเราน่าจะสูสี น่าจะสูสีกันน่าดูรถถังฝั่งเขากับฝั่งเรามันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง เราก็ไปกับเพื่อนก็แล้วกันเพราะว่าฝั่งนู้นเขาแบบ ก็มีรถถังที่แข็งแกร่งฝั่งเราก็มีเหมือนกันแต่ว่าของผมเนี่ยเป็นรถถังที่ค่อนข้างอ่อนแอกว่าเพื่อนนะ ไม่เป็นไรแต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยเราจะต้อง ไปยึดฐานตรงนั้นให้ได้เพื่อหวังผลเอาชนะ คือยึดฐานเนี่ยมันมีโอกาสชนะมากกว่าไม่ยึดเนี่ย เออ โอ้ยน่าเสียดายเมื่อกี้ตีนตะขาบพัง ศูนย์
ยิงได้เยี่ยมมาก
เอายิงไม่เข้าอีกเออ ดี โดน โอ้เพื่อนเรา เพื่อนเราไปแล้ว ลาก่อน นายทำภารกิจได้ดีมาก โดน เราต้องโอ้โอ้โดนอะไรอ่ะ โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เราไม่รู้ว่าเราโดนอะไรไง นี่แหละประเด็น โดน อ่ายิงไม่เข้าเออ มาสิ เรียบร้อย ถ้าป้อมปืนเราหันช้ากว่าเขาก็คือเราจบเลยเมื่อกี้ ไม่น่าเลย มา ขับไปยิงเพื่อน นั่นแหละ ถึงแม้จะโดนยิงแต่นายเกาะก็นายก็ เมื่อกี้ไม่เห็นแฮะว่ามีเพื่อนอยู่สามคน นั่นแหละดีมากนายทำเกียรติของทหาร โอ้ my god มาสองคน ไม่เป็นไรเพื่อนเกาะของนายแข็งแกร่งอยู่แล้ว ใช่ไหม ยิง อุ้ยกระสุนเฉียวหน้าไม่เป็นไรเพื่อนเขายิงนายไม่โดนถึงแม้ตัวนายจะใหญ่แค่ไหนก็ตามนะ โอ้แย่แล้วเพื่อน แย่แล้ว อู้ นั่นแหละเพื่อนนายทำได้ดีแล้ว ดีมากเพื่อน ยิง เอาคิวเอาคิวนึงกลับบ้านเร็ว เรียบร้อย จบ แพ้ เรามาดูกันว่าผมจะสูญเสียเงินเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะไม่สูญเสียก็ได้ถ้าโชคดีนะ ไหนดูสิ เราสูญเสียเงินเท่าไหร่ หรือว่าไม่สูญเสีย อืม อืม ห้าพัน ยังโอเคอยู่ โอเค สกา เย่ เรากลายเป็น เอ วี พี ด้วย อ่า สำหรับวันนี้นะครับนะก็ขอตัวลากันไปก่อนก็แล้วกันนะ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนเนี่ย กดติดตามเลย กดด่วนด้วย